สวัสดีครับพี่น้องครับ คิดพ้อเฮ็ดครับบริการเด่นครับ มื้อนี้นะครับกะ พาพี่น้องมาอัปเดตบอนสีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มือบ่ทันเซานะครับ ก็ต้องค่อยๆอัปเดต ค่อยๆถ่ายไปแนวที่ถ่ายได้ไปนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งต้นบอนสีที่ผมเลี้ยงมาโดนนะครับ แต่ว่ามันบ่ยอมกัดสีให้ผมจักเที่ย แต่พอมาเบิ่งอีกมื้อนี้ อ่า มันเริ่มกัดสีแล้วนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมไปได้มาตั้งแต่เขาเจ้าผ่าหัวเป็นต้นน้อยๆนะครับ เป็นบอนมีชื่อตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ หงษ์สุวรรณครับพี่น้อง นี่นะครับ ตอนนี้เริ่มกัดสีออกมาแล้วนะครับ เริ่มมีจุดแดงแล้ว ตอนแต่กี้นี่ก็คือมีแต่ใบแบบนี้เลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ใบข้างล่างมันนี่ มีแต่ใบจั่งซี้เลยแต่กี้ สองสามเดือนก็บ่ยอมกัดสีให้จักเที่ย มาใบสองใบก็เหี่ยว มาใบสองใบก็เหี่ยวนะครับ ผมก็เลยว่า เอ๊ะ มันเป็นนำหยัง อาจจะเป็นนำเราบ่ได้เปลี่ยนกระถางมันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนมาก็เราก็กระถางน้อยน้อยนะครับ กระถางสี่นิ้ว ผมก็เลย อ่ะ ลองเบิ่งหามันเป็นนำกระถางนะครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนกระถาง มาเป็นกระถางหกนิ้วนะครับ นี่บาดนี้ครับพี่น้อง พอเปลี่ยนมาเป็นกระถางหกนิ้ว เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ สีแดง จุดแดงเริ่มมาแล้วนะครับ แฮ่ เริ่มงามแล้ว เริ่มงามแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นใบใหม่ไปยอดใหม่นะครับ เอ่อ อันนี้ก็ใบเก่าเขาก็มีจุดแดงน้อยนึงนะครับ แต่ว่าใบนี้มากก็คือ แดงเต็มที่เลยนะครับ นี่ ก็ ก็มีหลายแบบอยู่ครับพี่น้อง บอนในนี้ก็ได้เริ่มงามแล้ว แต่หั้นบ่ทันได้มีความสามารถที่จะเปลี่ยนกระถางเขาอยู่ นะครับ นี่ผมก็เอามาตั้งแซมหมู่ไว้นะครับ ก็แน่นเริ่มแน่นตู้อีกแล้วครับพี่น้อง ขนาดเราเปลี่ยนไปแหน่ คนมาเลือกเอาไปแหน่ มันก็ยังแน่นตู้คือเก่าอยู่นะครับ ผู้ใดสนใจก็มาได้นะครับ อยู่อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ก็งามคือเก่าครับพี่น้อง แล้วบอนใบยาวใบไผ่ผมก็ <coughs> เริ่มงามคือกันนะครับ นี่เห็นบ่ขอชอโอ้ จามใส่กล้อง จามใส่คลิปแล้วบัด นี่ อันนี้บอนใบไผ่นะครับ ก็เริ่มมีสีชมพูแซมขึ้นมาแหน่จักหน่อยแล้วนำขอบใบนะครับ นี่นะครับ งามครับพี่น้อง ความสุขทางใจอย่างหนึ่งครับ เราเจ็บเจ็บอยู่อาการเราก็ พอที่ทุเลาได้แหน่จักหน่อยนำ ความสุขในการปลูกต้นไม้นี่ล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดต ส่ำนี้นะครับ บ่มีหยังครับ แค่อยากอ้างซื่อๆ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำแหน่ก็แล้วกันครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับ บ่ได้ตัดต่ออิหยังมากมายนะครับ แต่ก็ อยากลงไว้เป็นความทรงจำนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ